เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม NUTNGa นะฮะแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Anime Rangers ครับผม วันนี้ฮะผมได้รับเกียรติจากแอดมินนะผมแอบไปแบบสะกิดแบบ แอดแอดแอดผมแบบอยาก test ระบบเกมเนี้ยว่า buff มันออกยากแค่ไหน เพราะอะไรรู้ไหมทุกคนในคลิปแรกของผมเว้ย reroll ทั้งหมดคือแม่งไม่ออกอะไรเลยคือมันเกินไปนะหลังจากนั้นผมก็ฟาร์มจนเวลร้อยเนี่ยนะ reroll ก็มีรวมๆเกือบห้าสิบก็สุ่มอีก สิ่งที่ผมได้คืออะไรไหมเกือบร้อย reroll แต่ผมให้ดูอันนี้คือเจ็บใจมาก <laughs> เจ็บใจมากคือมันเกลือหนักมากนี่ฮะผมได้แค่ buff Grandmaster buff Grandmaster คืออะไรเดี๋ยวพาไปดูนิดหนึ่งนะแบบเห็นแล้วมันปวดใจนี่ฮะโอกาสออก สิบสี่ เปอร์นะเป็นแค่ buff ขวานโง่ๆนะครับเพราะว่า buff เนี้ยไม่ดีไม่ดีเท่าตัว demon ด้วยนะเออแต่มันยังเหลืออีกหลายขั้นที่ผมยังไปไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยแบบแอดผมอยาก test ระบบว่าว่า rate มันขนาดไหนกันเชียววะนะยิ่งบวกกับคนที่ดวงแบบแย่ๆอย่างผมแล้วกันแย่แบบแย่แบบติดลบแบบแบบหมอดูทักว่าเอ้ยคุณจะทำอะไรที่มันเกี่ยวกับดวงนะมันไม่ดีดวงคุณนี่มันแบบ bad <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมเลยเตรียมมา หนึ่งพัน reroll นะเพื่อมา test ดวงผมแล้วก็ test ระบบของเกมนี้กันว่าเป็นยังไงนะครับเมื่อพร้อมแล้วอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go คุณกำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีระบบกด game pass map ต่างๆเช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ไอ ดี Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะเออ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบักหากคุณกำลังมองหารหัสใหม่ในราคาถูก ร้านดีซีช็อปมีรหัส map Blox Fruits เช่นไก่ตันผลโมจิตื่นผลจิ้งจอกผลเสือเผ่า วี สี่ ครบทุกเผ่าและรหัส map All Star เช่นรหัสตัวเจ็ดดาวรหัสเทพเงาชายเจ็ดดาวและมีบริการฟาร์มทุกอย่างในเกมกด game pass กดพ้นปีศาจ map ต่างๆรวมไปถึงเติม Robux rate สุดคุ้มใครสนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะมาผมพร้อมแล้วนะตัวที่ผมจะเอามา test ดวงวันนี้นะครับจะเป็นตัวนี้เลยซูคุนะอีโวแล้วกันนะครับผมจะเอาซูคุนะมาทำการสุ่มนะฮะ ซึ่งต้องบอกแบบนี้ก่อน หลังจากผมสุ่มแล้วตัวละครที่นำมาสุ่มจะโดนลบทั้งหมดแน่นอนแล้วผมจะสุ่มให้หมด หนึ่งพัน reroll มาดูกันว่ามันจะได้ buff รุ้งสักกี่ buff นะครับ นับ สาม สอง หนึ่ง แล้วไป ฮะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเลย ทำไมออกง่ายอ่ะ <laughs> แล้วห้าสิบ reroll ก่อนหน้านี้กูล่ะ <laughs> ไหนดูที่ Emperor เหรอบวกอะไรบ้าง damage สิบห้า เอช พี สิบห้า range แปด cri สิบโอ้ถ้าได้ ถ้าเป็น ไอ ดี หลักผมไม่สิ ถ้าเป็นตัวที่ผมจะได้เก็บไว้ใน ไอ ดี เนี่ยผมดีใจมากนะ ออกตัวเนี้ย แต่คือไม่ไง คือมึงทำอย่างนี้กับกูไม่ได้นะ แต่ผมไม่พอหรอกเรามีพัน reroll ผมจะเอารุ้งเท่านั้นนะครับ ไปต่อกันเลยแล้วกันนะไป อ๋อ นี่ถามด้วยนะ you are sure โอเค แหมทีนี้ buff ออกง่าย ผมไม่ใช่แล้วแอด นี่เตรียมกันมาเนี่ย อืมก็หายไปเยอะอยู่ แต่ก็ได้ buff แดงกลับมา นะ อันนี้ buff Hunter buff Hunter นี่ได้อะไร โอ้อยู่สูงกว่า Emperor อีกนะ Hunter นะครับ damage เยอะกว่า range เยอะกว่า อ๋อ แต่เลือดน้อยกว่า speed กับ cri ไม่มี โอเค ไม่รู้เป็นผมเลือก Hunter อยู่ดีนะ อ่ะ ต่อเลย เฮ้ย แปลกๆนะ นี่แอดแอบใส่อะไรลงไปใน gem ที่ให้ผมมาหรือเปล่า คือดวงผมมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ถือว่าดวงดีนะ สีแดงนี่คือดีเลยนะครับ เพราะเกมนี้จริงๆมันออกยากมาก ใครที่เล่นจะรู้เลยว่าแบบ <laughs> แม่งเป็นการสุ่มที่โคตรสิ้นหวังอะนะฮะ อ่ะ ต่อ เฮ้ย เริ่มแล้วไง เริ่มแล้วไง เดี๋ยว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  <laughs> จะสองร้อย reroll แล้ว เดี๋ยวก่อน <laughs> จะสองร้อย reroll แล้วนะ ชีวิตจริงนี่ reroll ไม่ได้หาง่ายแบบนี้นะ อ่ะ ไปกันต่อ พักเหนื่อย ผมบอกก่อน ผมกดนิ้วนะ นี่ผมไม่ใช้ auto click นะ ถ้า ไม่รู้ว่าไมค์มันจะดูดเสียงนิ้วผมคลิกหรือเปล่านะ ต่อนะฮะ เอ้า โอ้โห ยังเมาเมาส์ไม่โดนเลย ต่อ อืม เดี๋ยวนะ เจ็ดร้อยแล้วนะ <laughs> หายไปสามร้อยนะ เอาจริงปะเนี่ย โอเค ผมเริ่มคิดแล้วว่าเรื่องที่แม่หมอทักว่าผมดวงไม่ค่อยดีนะ มันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะ <laughs> เอ๊สี่ร้อยนะ ต่อมา ผมว่ามันต้องออกมั้งแหละ ฮะ เดี๋ยวทำไมมันขึ้นอยู่อาชัว ผมได้อะไร บ้า โอ้ ได้แล้ว โอเค เชี่ย Slayer นะ ไหนดูสิ อุ้ย buff อยู่ล่างสุดเลยนะ ไหนดูซิว่า Slayer ได้อะไร Slayer ได้ damage สี่สิบ range ยี่ เอช พี ไม่มี speed ไม่มี crit damage สามสิบ เดี๋ยวนะทำไมมันดูก่ำๆวะ คิง คิงนี่ได้ damage เจ็ดสิบเลยนะ range สิบห้าน้อยกว่าแค่ห้าเปอร์ แต่ไม่ แถมได้เลือดด้วย แต่ไม่มี crit damage ทำไมมันก่ำอย่างว่า Slayer เดี๋ยวดีสุดมันอโนนี่ว่ะเนี่ยอโนแม่งไปร้อยยี่สิบห้าเลยเลือดแปดสิบ range สามห้าคีหกห้า โอ้ขนาดได้ buff ลุงกูยังได้ buff ก่ำอ่ะโอ้โหกูจะรู้อ่ะแล้วก่ำสุดในลุงเลยปะเนี่ย วัดจาก damage เท่านั้นฮะดูแค่ damage พอโอเค โอเคไอเฮีย Slayer ก่ำสุด <laughs> ดวงกูอับปรีมากนะโอ้โห อีกสักตัวไหมเอาใครดี อ่ะน้องคนนี้แล้วกันน้องคนนี้น้องคนนี้แอดมินเขาให้มาให้ตัวมาสุ่มนะแอดมินเขาให้ตัวมาสุ่มนะครับพวกนี้จะต้องโดนลบนะ เอาใครดีเซเบอร์ตัวนี้แล้วกันนะจ๊ะ อ่ะมาดูกันอีกห้าร้อยเก้าสิบว่ามันจะได้หรือมันจะไม่ได้มา สามสองหนึ่งแล้วก็ไป โอ้ยเมื่อยว่ะ อาจจะช้าลงนิดนึงนะ โอ้ยปวดนิ้วเลย ต่อ โอ้ยไม่ไหวแล้วนิ้วกู โอ้ยไม่ได้อีโก้สูงคลิปนี้ผมจะต้องใช้นิ้วผมเท่านั้นผมจะต้องใช้มือตัวเองเท่านั้น อีโก้มันสูง ไม่ไม่พอไม่พอ ไม่พอครับผม สีแดงมันไม่ใช่อ่ะ เฮ้ย เอาเรื่อง <laughs> เหลือหกสิบห้าครับ ก็เมื่อกี้เหลือเท่าไหร่นะ ไม่ได้นับด้วยสิ แต่มันก็เกือบเกือบห้าร้อยนะ กว่าจะได้บัฟลุงอีกอันนะ อันนี้ก็คิงก็ยังไม่ใช่อันดีที่สุดนะ เพราะว่าคิงก็ไม่ได้ดีเท่ากับตัว Ultimate กับอันโนนะครับ อันโนนี่คือแม่งโคตรโคตรโหดโคตร god นะครับ ไอตัวคิงเนี่ยจะ damage น้อยกว่า Ultimate แล้วก็เลนเหรอเลนน้อยกว่าด้วยนะ คี damage ไม่มีด้วยนะ มีแต่เลือดนะครับ โอ้โห แล้วได้ buff ก่ำที่สุดของสีลุงอีก เบิร์ดคัมซีวาล อ่ะ ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว เอาให้มันหมดเลย อีกตัวสุ่มทิ้งแล้วกัน อีกตัวสุ่มทิ้ง อ่า สุ่มให้คิซารุไปผมเอ้ย เอา เอาใส่สีใส่สีเขียวไป ยังไงก็ต้องโดนลบนะ มา พันรีโล เออ ตามนั่นแหละ นะ โอ้โห ดวงกู <laughs> สองลุงหนึ่งพันรีโลกูได้สองลุง <sighs> ถ้ามีเกมรีโล หรือว่าเกมที่มันต้องใช้ดวงหนักๆเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่ อันนี้พูดแบบไม่อายนะ ไปซื้อไอดีเถอะนะครับ อย่าเล่นเองนะ เสียเยอะแน่นอนนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเป็นยังไงบ้างฮะ โลกของเรามันก็โหดร้ายแบบนี้แหละนะ หรือไม่ดวงของผมมันก็โหดร้ายเอง <laughs> นะครับ อ่ะโอเคสำหรับคนที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องNUTNGaกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายเกิดชิบหาย